ซอนมัน buff 5มาเนาะ buff ซอน5มาก็เลยสบายขึ้นช่วงซอน5ไอ้ที่เหลือคือสะบัดสะบอมเละเทะหมดสุดท้าย standard สุดท้ายไม่ใช่ standard สุดท้ายบิวเตอร์ล้วนแม่งเล่นไม่ได้หรอวะ บิวเตอร์7จบบอร์ดไม่มีจริงพี่ตอนนี้อะไรที่7แล้วจบบอร์ดได้มีแค่ไอโอเนียคนก็ไม่ค่อยเล่น7มีแค่เดอร์มาเซียที่เหลือไม่มีเลยอะ <laughs> นี่แหละครับเซตแห่งการเฟกที่เหลือไม่มีอะไรที่จบ7แล้วเรามีอยู่จริง top four เลยไว้ได้แหละเรื่องของแท้ง เฮ้ย GP ไม่ผ่าเพื่อนมาละ ผ่าเพื่อนมาละ GP เฟลยอเฟลยอ7อะเหรอจริงเหรอวะน้องเอ็มอ๋อรอบนั้นเจอแต่เทสลุง แอลเนี่ยอะไรผมลืมดูคมดาบ
Nakama 2026。
เสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบายแถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำ 100% ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้นอย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชายลดการสะสมของแบคทีเรียแถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วยนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลยระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ผมอยู่ใดตั้งโยเดินต้นเกมทุกคนมันก็อยู่ที่ดวงหรือเปล่าครับไม่เคยเจอเกมที่โยเดินต้นเกมไม่มาหรอไม่เคยเจออีก มีแต่กูนะที่โดนเชี่ย GP ช่องลมปะ มาดิ เอาเฮียลมมันอยู่หลังหรือเปล่า <laughs> ก็ได้อยู่ดีอะไม่สน รู้จัก GP ช่องลมปะครับใส่อะไรกันเบสไงไม่แต่ GP มันมี ดูดเลือดอยู่แล้วนี่หว่า พี่เขามี Slayer อยู่แล้วอันนี้ตื่นมาเจอจริงทุกเกมเลยครับผมยังไม่เจอเลยเจอไปเกมเดียวก็คือ GP ช่องลม นี่ไงเขา nerf บิววอเตอร์ซื้อตัวละคร2 บาทใช่ป่ะเราซื้อ3 บาท ไม่รับไปไหนอะทำให้เกมมันท้อได้ป่ะทำเกมให้มันสนุกสนุกดีเลยออด มี Augmented Power นะครับไม่ใส่ไอเทม Augmented Power มันชื่อ Augmented Power ใช่ไหม Augmented Power ตราได้ Bill Water นูอีลาวแบกComponent Buffet วันนี้ได้มาเจอคอมเดิมต่อเลยเจอยูนาร่าเยอะสุดนะวันนี้มีเกมเมื่อกี้แปลกตาลาดเพราะว่ามันเป็น3ตาสัญลักษณ์โยนถังเดียวชนะเลยวะ <laughs> แรงจังผมอยากเล่นไอ้นั่นน่ะ Bill Water 5 Fake GP ของผมอะแต่ว่า Bill Water ผมไปไหน Bill Water ผมไปไหน เหรอมาเล่นเก่งเลยตาเนี้ย GP 2 ดาว 2-3 ไม่แพ้ใครแล้วนะโดนถังใส่ ปั๊มดูถังเดียวแทบจะชนะแล้ว มีทั้งสเลมีทั้งแวนคิวปั๊ม <laughs> เรื่องแรงจัดพีเวลเลย GP เกมเหรอวะเกมนี้ ดูใช้หมัดถ้าผมหยิบตะหลิวไปผมไม่มีหมัดธนูไปแล้วไม่มีไททันไม่มีควิกซิลไม่มีอะไรทั้งนั้นกระทะไปแล้วผ้าคลุมครับไปหาควิกซิลให้ GP พี่ยังเปิดบิววอเตอร์ไม่ได้หรอครับ ทำไงให้มันเล่นเกมที่นี่มันเก่งวะตีมันผมค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งด่าน2ผมไม่แพ้ใครเลยนะ GP 2ดาวต่อให้ไม่มีดูดเลือดมีแค่ Slayer 2ก็โอเคแล้วดู damage แม่ง แรงชิบหาย ฉุน2ดาวแต่ที่เหลือไม่มีอะไรมา โอ้ว่ะเราต้องไปยังไงต่อคำถามเนี่ยคือต้องไปยังไงต่อต้อง force หรือต้อง flex ต้อง flex กันเหรอถ้า flex ไอโอเนียอะไรนะผมลืมอีกแล้วไอโอเนียคมดาก็คือผมไม่อยาก flex ไปยูนาร่าเพราะว่ายูนาร่าคนมันเล่นเยอะน่าเบื่อค่อนข้างปมมันยังไม่ได้เปิดเกียอีลาวโดดทุบว่ะนี่นะอีลาว โดดทุบไรน้อง GPT ล้มหมด นี่แน่ ไปจิงเหรอจิงก็คือรอไปโล7ทีเดียวไงเหรอเออถ้าจะเล่นแบบรีโลใช่ไหม เหลือจะเชื่อเลยวะ มีดูให้ด้วยว่ะมีดูเล็กให้ด้วยว่ะ อย่าเพิ่งท้อนั่นกูท้อนานเลยสัตว์ มึงบอกกูอย่าเพิ่งท้อกูท้อนานแล้วเนี่ยเอาเหี้ยอะไรมาอย่าเพิ่งไอ้สัตว์ คือถ้า force Jinx ก็คืออะไรกุนซูคาเคนแต่ถ้า force GP คือคาเคนกับไม่สเตอร์เล็กกับ GP ได้เนี่ยแล้วพอ force ก็ไม่อยากใส่ item ส้นตีนอะไรเลยกลางสุดไอ้นี่ซันไฟใส่ได้ ของจริงมาแล้วครับไอ้นี่ปะกันเบสคาเคนเนี่ยคาเคน2อัน1กันเบสอะไม่ก็คาเคนกันเบส IE เนี่ยเล่นได้แล้วเนี่ย <laughs> อีกมุมหนึ่งอะคือคาเคนกันเบส IE ที่ GP เนี่ยเล่นได้แล้ว Augmented Power ที่ยังเปิดไม่ได้ไอ้สัตว์ คือตอนนี้ GP ไม่ใช่แล้วแน่ๆคนดูผมพูดแค่นี้ว่า GP ไม่ใช่แล้วแน่ๆเพราะว่าผมไม่มี Build Water มันด่าน 3-2 และไอ้สัตว์อันสุดท้ายการันตี Prismatic นะเพราะมันซิลซิลโกใช่ไหม ผมมาได้ Prismatic Holy shit Holy moly fucking shit โอ้ยมีลาบราดอน2อันได้ไงวะเก่งจุงอุ้ยเขามีตาสัญลักษณ์2อันคนดูเราหยิบ late game มาด้วยเอาหวังเหมือนผมเกมเมื่อกี้เลยไม่แต่ปกติถ้าทั้งด่าน3ตัวละคร3บาทที่เราไม่มา มันไม่ควรเล่นแล้วนะอ๋อลืมไปเกมนี้มัน force นี่หว่าโอ้ยโทษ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  คือถ้าเป็นผมอะ ผมใช้ตรรกะนี้ตลอดนะแบบด่าน3สมมติว่าจะเล่น Jinx เนี่ยด่าน3 Jinx ไม่มาผมก็ไม่เล่นละโอ้โหแต่ ไอ้นี่มาหมดเลยวะซอนมาทั้งซอนแม่งมาทั้งหมู่บ้านนะตอนนี้ <laughs> ซอนมาทั้งหมู่บ้านอะรอเซิร์งแล้วเนี่ย3ตัว Jinx 4ถ้า Y 2ลง Jinx ได้วอลวิกเป็น5เล็กไซแบกนี่ต้องรออีก patch ไหมพี่มันเล่นได้แล้วเนี่ยมัน top four ไหวอยู่ปะผมว่าน่าจะ top four ไหวอยู่นะแต่ผมไม่ต้องหาจอเกาะด้วยเพราะว่ามีพื้นลมนะครับได้ตีเร็ว25สบั้น35วิสแลม item แม่งเลยปะคุณดูเริ่มไม่ไหวไปยัง ไปไม่ถึงสแลมเลเวลยังเอ้ยสแลมไอเทมยัง Jinx หยิบได้ไหมผมจะใส่ไอ้นี่แหละคาเคนกันเบสแล้วก็ IE นั่นแหละงั้น Jinx หยิบได้เพราะว่าไอเทมแทงมีแค่ซันฟ้าให้ซิงเกตแทงนะเพราะซิงเกตเปลี่ยนคาร์ดมาเป็นแทงแล้วมาเฮียฟอร์และควาย <laughs> เช็คอีกรอบครับมีคนเล่นจริงไหมไม่มีอ่ะดูไงก็ไม่มี Jinx เนี่ย no Jinx 100 เปอร์ no Jinx 100 no Jinx เปอร์100 no Jinx 100 เปอร์ แล้วโล7คิดง่ายเซมเด็กเซมเซดออกเมื่อวานก็ ไม่รู้จะคิดไง ก็ดีครับก็ดีก็ยังคงคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมซิงเกิลนี่ผมเหลือ quest อะไร เหลือเลือดลดเหลือเลือดลดมาแล้ว ได้แล้วช็อตกูได้เล่นจริงแล้วกูแค่ฟอร์ดน้อง <laughs> กูแค่ฟอร์ดกูได้เล่นแล้วแล้วบิดแข็งไหนอ่ะไม่ได้บิดแข็งเลยแข็งมาแล้วขอบคุณครับลิกาโตครับลิกาโตครับเหลือแค่เลือดลดเนาะไอ้เล็กไซผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วเล็กไซมันแวนคิวมันไม่ได้คู่กับใครอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นก็ไม่ต้องลงวะอาจจะจังมันเกินอยู่แล้วนะเพราะว่าผมมีบายอาร์ผมมา2ดาวไปจริงเรามีตีเร็วจากพื้นลมนะครับ25 เปอร์แล้วก็คาเคนนะแค่นั้นแหละที่เหลือก็ เกเด็กไซโต้ปิ้ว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 กำลังจะปิ้วปิ้วปิ้วโล7นะครับโล7วินคอนอยู่ที่มุนโดกับ Jinx 3ดาวเลเวล7แล้วเลื่อนรถยังเนี่ย ยังไม่ได้ซิงเกิลเลยสัตว์ ปึ๊บไปเร็ว สอน5 Jinx มันเป็นอะไรนะเป็นกันสลิงเราจำเป็นต้องลงกันสลิงเกอร์ไหมวะคิดว่าไม่
What's the matter? You really jealous of a gun?
ได้วอริกนะครับเนี่ยกันสลิงเกอร์ มุนโดไม่ส่งเปิดเอาลิฟต์ไหมเอาลิฟต์มาทำอะไรอ่ะมาคู่กับมุนโดเหรอไม่เอามันตั้ง8รอบประชามีบัตเตอร์วอลวิกว่ะไอ้มีสเตอร์แหลกเลยยี่ใครโดดมาต่อยกูเนี่ยอีลาวไอ้โอเมนอีลาวแล้วทำไมอีลาวไม่มีไอเทมอ่ะ โอเมนแบกอีลาวไอเทมอยู่ที่เกมหมดแล้วเชีย อันนี้เฟกปะ Jinx บวกลูเชียนครับโลเวล7 Jinx บวกลูเชียนได้ครับได้ครับได้ครับครับผมครับผมจริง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 ครับจริงจริง เอ้ย ไข่เหรอไอ้เงินไม่ใช่แน่ๆเอ้ยอันนี้ก็ได้ ผมว่าไม่ใช่ผมมีดุ๊บอันหนึ่งอะอันนี้ได้ปะ
I'm good one.
ใช่ปะง่ายๆปะใช่ปะซาโวใช่ปะโลเวล7เล่นซอนต้องลงลูเชียนใช่ปะ ก็ต้องจดกันเอาไว้นะครับว่าต้องลงลูเชียน ใช่ปะล่ะ เหลือจะเชื่อถ้าคิดตะกาแบบง่ายๆเนาะแบบ Gunslinger ที่เก่งที่สุดก็คือลูเชียนแค่นั้นเองครับดีแม่งไม่พิมพ์ทีเฮกไอ้เหี้ยโทษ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 คนเล่นเขารู้กันครับอันนี้รู้เหรอ อันนี้รู้แล้วเหรอ จริงปะเนี่ย
Maybe I did change more.
จริงปะเนี่ย อันนี้เรียกรู้เหรอให้ผมยืนแบบสลับไขว้ได้เลยนี่หว่าเพราะไอ้เชี่ยนี่เป็นแทงแล้วเนี่ย fighter tank fighter tank fighter tank ไอ้ไหนซิงเกตวิ่งเร็วไม่ได้สังเกตเลยโมได้อ่านแชทวิ่งเร็วให้ดูดิ อันนี้เร็วแล้วหรอหรือว่าเร็วตอนใช้ skill ใช้ skill อ๋อเร็วตอนใช้ skill ไอ้แล้วแม่งติด fear อะไรก็ไม่รู้นั่นเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วอยู่เร็วตอนใช้ skill ครับเฮ้ยหมาตาย เหลือจิงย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 ิงทั้งบอร์ด จิงจินครับนี่เอาจริงแม่งลงไปเหอะถ้าอยากได้ Gunslinger แต่ก็นั่นแหละเก่งสุดมันคือไอ้นี่อยู่แล้วชื่ออะไรนั่นแหละแล้วมึงนะหาอะไรกะหาของซิงเกตซิงเกตมันกลายเป็นแท้งไปแล้วอะผมต้องหาอะไรให้แม่งวะซันไฟอยู่ที่มุนโดกูใส่โมเรโลอีกอันนึงเหรอมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วป่าวะกากอยกากอย กากอยมุนโดเก่งๆทั้งนั้นครับ1%เซนนาใช่ปะล่ะ ผมพูด fact เสมอเกม TFT อ่ะอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์เจอไหมไม่รู้พิมพ์ไปก่อน ไม่มีคนเล่นจริงปะเวก้าแล้วผมย้าย <laughs> จริงหนีไม่ได้เลย <laughs> โคตรควายเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เฟกจัดเลยนะน้องอีลาวแบกแต่ไม่มี item อีลาว เชี่ยอันนี้เฟกนะไม่ได้ประชดนะเวล8เซนนา2ดาวน่าจะ max build แสดงว่าเวล8มึงมีเซนนา2ตัวแล้วมึง max build สินะเก่งชิบหายเบื่อเซิร์ฟนี่ว่ะมีแต่คนเล่นเกมเก่งๆเฮียแต่จริงเรายิงปั๊บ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 กูมีแบ็ค max build นี่กู roll แทบตาย roll แทบขาดดิ้นกว่าจะเจอ2ตัวอย่าไปเปิดบิววอเตอร์ครับ <laughs> อันนี้เหรอเขามีอะไร3ดาวอะบอลเนี่ย ก็ไม่มีนะก็มีแค่ อีลาอีได้อะไรกันมั่งครับ อีกเท่าเซน เซราฟีนน็อกซัตลีโลอ๋อเดี๋ยวเวล8แล้วเนี่ยโยเดนอีลาอีแล้วก็โยเดน2คนเว้ยก็เท่ากับเขาทำ3ดาวฟิตกับไอ้นี่ไม่ได้อะแต่ว่าบอร์ดมันเก่งอยู่แล้วผมเจอซิงเกิลใส่หนังสือตัดฮิวโมเรโลมันเขาใส่กันอยู่แล้วครับโมเรโลอะ ไม่แต่ patch เนี้ยคุณใส่ซันไฟได้แล้วเพราะว่ามันเป็นแท้งสายเวทไปแล้วซันไฟมันก็ทำงานเหมือนโมเรโลนั่นแหละเดินผ่านก็ติดแล้วมันกลายเป็นแท้งสายเวทไปแล้วอัปเดตหน่อยครับ อัปเดตว่าซิงเกิลเป็นแท้งสายเวทอะครับใส่ได้ไหมพี่มันเป็นแท้งแล้วใส่โมเรโลได้ไหมก็ยังใส่ได้อยู่ครับใส่เป็น fighter เลยก็ได้ครับยังใส่ได้อยู่ครับ
Maybe I did change, but You changed more.
เว้ยเว้ยเว้ยอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว red buff ได้ไหมครับตีเบียไวได้ครับซาโวช่องนี้ใส่ได้ทุกอย่างครับช่องนี้ไม่เคยจัดคนใส่เทมผิดสายผิดสีผิดอะไรทั้งนั้นครับอย่าง Jinx ใส่จูกเลตได้ไหมใส่ได้ครับใส่ได้หมดครับไม่จัดครับบางเกมเราหาไม่ได้เราก็ต้อง ยอม
Maybe I did change, but you changed more.
ไม่มึงขาดใคร มุนมุนมุน
Maybe I did
บางเกมเราหาไม่ได้เราก็ต้องใส่ครับ ฮ่าฮ่ามีกุซู ไปโอ้ยโดนเฟียอะไรวะ เก๊กไซ ช่องนี้แรงต่ำกว่า Master 200 LP สามารถเสริมความรู้ได้ใช่ครับใช่ครับอันนี้สาระนะสามารถเสริมความรู้ได้ครับผิดถูกก็เอามาถกคุยกันอีกทีครับเราไม่แบบอุ้ยแรงอะไรหรออย่างเงี้ยไม่มีครับไม่มีช่องนี้ไม่มีครับแบบเฮ้ยอันนี้แรงอะไรอ่ะไม่มี เราสามารถถก มาโชว์เอ้ยถก มาคุยกันได้ครับเอ้ยผมโจโจเดอร์ผมสู้ไม่ได้อ่ะไอ้เชี่ยฟิตมันโดดจริง100 เปอร์ไอ้ควาย ช่วยด้วย โอ้ my god จริง รีเลือดขึ้นมาจากซอน7บึ้ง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 มันไปตรงนู้นแล้วมันไปขวาไปซ้ายละ เก็ตไซเก็ตไซปั๊บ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 ไอ้สัตว์เอ้ย ดาวตกลงหัวกูตายหมดโชว์เลยเหรอพี่ ถกอะไรถกความรู้ไง ไอ้เคี้ยตังค์ไม่พอ44 บาทอยากลงมิดฟอร์จูนหรือว่าลงบุยเซอร์แม่งเก่งกว่า Jinx ผมย้ายไปไหนไม่ได้เลยนะไม่ผมมีตัวหลังแค่ตัวเดียวผมย้ายไปไหนไม่อะไรไม่ได้แล้วไม่ทำ Jinx 3ดาวมุนโดอะไรอะไม่ทำ Jinx 3ดาวไม่ทำ3ดาว Jinx ลูกน้ำมุนโดเก่งได้อยู่ไหมครับไม่ถึงไม่เข้าใจ <laughs> หมายถึงว่าไม่ทำทั้ง Jinx ทั้งมุนโด3ดาวเหรอไม่รู้ลองไปเล่นดูดีไอ้เชี่ย patch เพิ่งเข้าวันนี้วันแรกแล้วกูก็เล่นโอ้ย ไม่รู้ครับไม่ทราบ เฮ้ยจะ top four จะ top four จะ top four แล้วจะ top four แล้วอีกนิดเดียวทุกคนอดทนไว้อดทนไว้ในลิ้นชักไม่เอาแล้วร้องไงนะ ซิงเกตนี่มัน mana มันยังเร่งนี่อยู่ปะ mana ยังได้ตามความเร็วโจมตีเหมือนเดิมด้วยปะไม่ใส่นี้ดีกว่าใส่นี้ให้ซิงเกต Hit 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 ตัด ไม่ฮิตว่ะทำเป็น position นะครับอันนี้เดี๋ยวนะผมว่า position อันนี้หลอกใครไม่ได้หลอกควาย เฮ้ย Jinx มันอยู่ซ้าย Jinx มันอยู่ซ้ายอะไรอย่างเงี้ย Jinx มันซ้าย Jinx มันซ้าย ซ้ายเหี้ยอะไรกูมีพื้นลมเนี่ย สุดท้ายกูก็ยืนที่เดิม มันไม่ยืนพื้นลมเนี่ยไม่ยืนพื้นลม ไปล้วงมันเร็ว ใครจะไม่ยืนนะกูยืนนะ ได้จอเกาะเลยนะเว้ย ยิงมาดิ นี่ เดเว่น3ดาวตัวเดียวไม่ไหวอะไรเราอีกคนเดียวทุกคนอีกคนเดียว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 ครับอีกคนเดียวอุ้ยมานะมานะคอมนี้มานะมานีมานะชูใจฮิต ฮิต อุ้ยระหว่างออนกับมิดฟอร์จูนพวกคุณว่าไง มิดฟอร์จูนนั่นแหละนี่ฟิตเขาซ้ายเห็นป่ะฟิตเขาซ้ายเอ้ยแล้วเขาเก็บเอ้ยนี่เฮียอะไรเนี่ยอ๋อเวล10แล้วโอ้ my god โอ้ my god ยา โอเคไม่ใช่กู มึงเจอใครมึงเจอเลือด2ดิเย่รับโฟ เอ้รับโฟเพราะว่าเลือด16ไปเจอเลือด2เลือด16เป็นบิววอเตอร์10เลือด2ตาย100 เปอร์ ยิงปั๊บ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 ไอ้เหี้ยฟิตไอ้สัตว์เอาฟิตออกไปปั๊บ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 สวย ได้คลิป jinx กลับมาแล้วทุกคนนี่ขนาด jinx ผมไม่ลงเซนนาผมยัง top four บ้าเปล่ากลับมาแล้วทุกคนยินดีต้อนรับเกินไปเปล่านามา ทำไมเล่นกันสลิงเกอร์2ไม่ลงเซนนาครับ โอ้โหเกินไปเป้าแบบนี้ขอที่3ได้ปะขอที่3เลือด16ไปเจอเลือด6แล้วผมกดยอมให้เลยเพราะเลือด73กูสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้น้องโหล เฮ้ยผมเจอเลือด73นี่เลือดอันนี้ไปเจอนี้อันนี้เจอนี้นี่เจอนี้นี่เจอนี้แล้วเราที่3เรากดยอมรอเลย เสียเวลาเล่นไอ้สัตว์นี่แค่ใส่อะไร ดับทีบทีบ ฮิต อุ้ย <laughs> ผมฮิตครับทุกคนผมฮิตผมฮิตผมเจอคนนี้ นี่หลอกหลอกย้ายฟิตตามหน่อยย้ายฟิตตามหน่อยมันโลอยู่มันไม่ได้สนใจผมเลย <laughs> มันไม่ได้สนใจผมเลย ไม่ย้ายฟิตตาม jinx หน่อยเหรอ โอ้โหกูโดนเต็มๆซัดไปครึ่งข้อกลับมาแทงกูอีก เชื่อเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้ ฟิสมันเล็งซิงค์แล้วซิงค์วิ่งหนีฟิสแม่งเลยมายิง jinx เอ้ยแม่งเลยมาเล็ง jinx เย่ที่3เย่ ผมตายได้ยังเจอบิววอซิปเตอร์อะเมื่อกี้แบบซิงเกตมันวิ่งมาเนี่ยแล้วฉันว่าซิงเกตยืนตรงกลางไม่ดีอะดิมึงไปริมสุดเลยแล้วกันสู้ไงครับเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วปะ ผมอยากเห็นอะไร3ดาวสักตัวหนึ่งทำเส้นหน้า3ดาวดิไม่เคยเห็นวะเจอร่างปลอมกูตายอยู่ดีฝั่งนู้นก็ตายอยู่ดีกระสุนเติมเติมตามเติมตามเติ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 ม ช่วยด้วยกระสุน แอ เฮ้ยไม่ตายด้วย <laughs> ไม่แล้ว มันยื้อไปทำไมวะเฮ้ยชนะ3แล้วเขาเห็นหน่อยไม่เคยเห็นทำปกเร็วทำปกอย่าให้ปลาดุกกินอย่าให้ทำเห็นกินไม่เอา เอาลงตัวเดียวเอาลงตัวเดียวเอาลงตัวเดียวลงตัวเดียวย้ายหนีก่อนย้ายหนีเฮ้ยหรือผมควรย้ายหนีวะนี่ย้ายหนีละย้ายหนีมันฟิตไม่โดดใส่นี่คือสบายจัดเลยนะเว้ยแต่เมื่อกี้ก็ชนะอยู่ดีแต่ชนะไปก็ไม่ได้อะไร เดี๋ยวว้าไปดูนู้นนะเจอร่างจริงใช่ไหม เจอร่างจริงเดี๋ยวได้ดูเซนนาอยู่แล้ว ไม่ผมดูเซนนาเลยเผื่อคนนึงกดยอมอุ้ย เชี่ย พี่โคตรเท่เลย เอา Jinx ตาย Jinx ผมตาย Jinx โคตรเท่เลย มันแบบ แยกล่างอ่ะน้องแล้วมันแยกล่างอ่ะลูเชียนเอากดยอมแล้ว <laughs> ดีนะดีนะไปดูก่อนไม่งั้นไม่ได้ดูเมื่อกี้คือลูเชียนแยกออกมาจากเซนนาแล้วก็ใช้ skill พร้อมกันไปเลยอะไรดูไม่ทันมันแยกล่างมาเมื่อกี้คือลูเชียนโผล่ออกมาจากตัวเซนนาเป็น2ตัวกลายเป็นคุณมี5บาท3ดาว2ตัวเชี่ย นี้เก่งนะเนี่ยที่เก่งสัตว์ทำ5บาท3ดาวตัวเดียวแต่ได้ถึง2ตัวเท่จริงเอาวอวิกมายืนช่องลมแทนจริงคุ้มไหมถ้าจะ position ใช่น่าจะต้องทำแบบนั้นแหละไม่จริงๆถ้าจะ position ผมว่าเอามาเอ้ยไม่ใช่เอาวิกยืนเอาซิงเก็ตไปยืนคุ้มสุดเพราะว่าช่องลมมันได้ตีเร็วกับได้เจาะเกาะใช่ไหมครับซึ่งซิงเก็ตเอาตีเร็วไปเพิ่ม mana ให้มัน mana เต็มไวๆได้ส่วนเจาะเกาะไอ้ควันที่โดนก็เจาะเกาะให้อยู่แล้วซิงเก็ตไปยืนคุ้มกว่าถ้าจะ position นะก็เอามิสฟอร์จูนไปตายแทนเมื่อกี้สุดท้ายฟิตโดด Jinx เฮีย Jinx ตาย ไม่รู้ครับ Jinx กลับมาแล้วได้คลิป Jinx กลับมาแล้วหลังจากแก้ bug พร้อม buff เบิ่มเบิ่ม Jinx กลับมาแล้วทุกคนวิอันนี้เล่น reroll น้ำลายยืดได้เลยนะเนี่ยอันนี้คือผมได้ Jinx ด่าน3ด้วยซ้ำใช่ไหม2ดาวด่าน4 3ดาวด่าน5คือ tempo ดวงขยะอ่ะ อันนี้ขนาด tempo ดวงขยะนะถ้าดวงระดับแข่ง3ดาวด่าน4 4กับ4ท้ายๆอ่ะไม่ก็4 3 4 5อันนี้คือ tempo ระดับน้ำลายยืด5 1 5 2ถ้า3ดาวเล่นได้แถมไม่มีตาสัญลักษณ์อะไรมาเพิ่มเติมด้วยก็โง่ๆครับซ้อน7 <laughs> โง่ๆเลยอะซ้อน7จบๆไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มเติมเพราะในซ้อน7ก็จะมีแค่จัง2ที่เหลือไม่ต้องลงอะไรเลยมีตัว damage 2ตัว Jinx กับวอลวิกมีแท้ง2ตัวมุนโดกับซิงเกตเพราะว่าซิงเกตโดนเปลี่ยนคลาสไปเป็นmagic tank แล้วตั้งชื่อคลิป clickbait คลิปนี้เซนนา3ดาว5555นะครับก็จบกันแล้วสำหรับ Jinx reroll คู่มุนโดนะใครมี item cooking อะไร Jinx ที่ดีกว่านี้นะอาจจะเป็นเหมือนเวนไหมครับ2คาเคน1กันเบสหรือเปล่าหรืออาจจะไปลอง cooking อะไรที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้นะลองไปเล่นกันดูนะครับผมขอบคุณครับ <laughs>